ไม่ได้ให้การอบรมแก่พวกเขา บาทหลวงที่รับผิดชอบได้อบรมศีลธรรม จรรยา มารยาท และการสร้างความดีในแต่ละวันให้กับนักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยินอยู่เสมอ เป็นวิชาเสริมที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของพวกเขาในอนาคตด้วย นักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยินจะเรียนร่วมในวิชาชีพด้านคอมพิวเตอร์ วิชาการออกแบบในสาขาวิชาการพิมพ์ร่วมกับนักเรียนทั่วไปได้ พวกเขาช่วยกันและกันด้วยการพึ่งพาและการสอนเสริมในระบบเพื่อนช่วยเพื่อน เพราะครูอาจจะไม่สามารถช่วยนักเรียนเหล่านี้ได้ทุกคนในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นระบบเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพในการเรียนการสอนแบบเรียนร่วมได้อย่างดี โครงการเรียนร่วมของนักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยินไม่เกิดขึ้นเฉพาะในห้องเรียนหรือในโรงงานเท่านั้น แต่ในเวลาพักด้วย นักเรียนพวกนี้ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับสังคมทั่วไป จึงเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขาได้สร้างความมั่นใจที่จะใช้ชีวิตปกติกับคนอื่นในที่ทำงานในสังคมหรือที่บ้านได้อย่างมีความสุข การเล่นกีฬาก็เป็นการฝึกให้นักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยินได้มีความเท่าเทียมกับคนอื่นที่พวกเขาสามารถมีความสุขในความบันเทิงด้านกีฬากับเพื่อนทั่วไปได้เช่นกัน บาทหลวงที่รับผิดชอบจะร่วมเล่นกีฬากับพวกเขาเสมอเพื่อสร้างความเป็นมิตรในทุกสถานการณ์ทำให้พวกเขามีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้นพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ กิจกรรมด้านศาสนาได้เปิดโอกาสให้นักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยินมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมด้านศาสนากับคนทั่วไปในโบสถ์โดยการสื่อความหมายจากครูล่ามที่ทำให้พวกเขาเข้าใจในความหมายของพิธีศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา
พอเป็นนักฝันพอจุดประกายให้เรา
ความต้องการด้านความสุขทางใจที่พึ่งทางใจความพิการของพวกเขาไม่ได้เป็นอุปสรรคให้ได้รับความรักจากพระเจ้าน้อยกว่าคนทั่วไป
ให้นำวิถีทางเดินเยาวชน พอสั่งพอสอนดูแลและห่วงใย
ต้องการให้เราเยาวชนเป็นคนดี
พอผู้สร้างสรรค์งานศิลป์ทางจิตใจ
แต่งเติมสีสันชีวิตเยาวชน
พอไม่เคยท้อแม้ลำบากเพียงใด อดทนเสมอก้าวไปด้วยศรัทธา
donbosco คือดาวที่พราวแสง ส่องสำแดงชี้ทางช่างสุขใส ท่านไม่ขอต่อเราเอาสิ่งใด ขอเพียงให้ ทั้งสิ้นดวงวิญญาณ donbosco คือดาวพราวชีวิต อยู่ใกล้ชิด พวกเราเฝ้ารักษา สอนแบบอย่างคุณธรรมล้ำเมตตา ดังบิดา ช่วยเราเยาวชน เราจะถือซื่อสัตย์บริสุทธิ์ มุ่งไม่หยุด ทำดีทวีผล สุขสดชื่นรื่นเริงในกมล เราทุกคน ติดตามคุณความดี donbosco คือดาวพราวสูงส่ง ที่ยังคง อบรมบ่มศักดิ์ศรี ให้เราเยาวชนเป็นคนดี สมกับที่พระเจ้ารักเราเอ่ย เราจะถือซื่อสัตย์บริสุทธิ์ มุ่งไม่หยุด ทำดีทวีผล สุขสดชื่นรื่นเริงในกมล เราทุกคนติดตามคุณความดี